ครับ อากาศหนาวประเทศไทย นั่งมอไซค์มาด้วย เกือบไม่ทัน
เป็นยังไงบ้างครับกับลุคนี้เปลี่ยน เปลี่ยนแนวอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ อ๋อ ก็เอ่อสนุกกับการแต่งตัวมากกว่าครับก็ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแนวเราก็เปลี่ยนทำอะไรเล่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างที่แบบมันแตกต่างจากเรื่องก่อนๆยังไงบ้าง
เรื่องนี้เป็น เป็น character ที่ เอ่อ ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยจริงๆครับ เป็นเป็นอะไรที่ แปลกมาก สำหรับเราจริง ๆ ครับ แล้วก็ ดีใจด้วยนะครับที่ผู้กำกับเขาให้ทำอะไรบ้าๆบอๆได้อะไรเงี้ยเขาก็ให้เต็มที่เลยเราอยากจะ improvise เราเราอยากจะทำอะไร เราอยากจะเราคิดว่าตัวตัวละครตัวนี้มันมันจะต้องแบบ ทำตัวอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เขาปล่อยเต็มที่อะไรเงี้ยครับ
ครับเรื่องนี้ได้มีแนะนำคำแนะนำให้กับนักแสดงท่านอื่นๆไหมครับเพราะว่าเหมือนเราก็แบบเล่นหนังมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยผมก็ไม่กล้าไปแนะนำใคร <laughs> ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ
เรียกว่าไม่ได้เป็นพ่อนำป๋าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ยังเราก็คิดว่าเราก็ยังยังเติบโตไปเรื่อยๆ ยังเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ยัง ยังยังมีหลายอย่างที่เราต้องปรับปรุงเยอะครับ
หวานใจไม่ได้มาด้วยเหรอครับพี่หลิน
โอ้ยงานวันนี้ฉุกละหุกมาก คือ จริง ๆ วันนี้ผมมีถ่ายที่รังสิตด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พอดีอ่าการงานเปิดตัวเขาเลื่อนคิวมาวันนี้อะไรเงี้ย ก็เลยต้อง ไม่ได้ชวนใครเลยอะครับ
จะมีชวนไปดูย้อนหลังด้วยกันไหมครับหลังจากนี้
ก็น่าจะมีครับ น่าจะมีอยากอยากจะให้ ก็คงชวนทั้งบ้านด้วยนะครับ อยากจะให้คนไปดูกันเยอะๆครับ หนังไทยหนังไทยตอนนี้ต้องต้องช่วยกันสนับสนุนครับ
ช่วงนี้เป็นไงพี่ตอนนี้เหมือนได้เจอกันน้อยลงกว่าเดิม
ก็เจอกันไม่ได้ถือว่าเยอะครับ แต่ก็ เรียกว่าเรื่อยๆมากกว่าครับ
ยังไม่ถึงกับคำว่าห่างใช่ไหมพี่
ยังครับยัง
แบบยังยังไงมันเจอกันบ่อยแบบเหมือนเดิม
อ่าคือหลักๆ เราทำงาน เจ็ด วันตอนนี้ใช่ไหมครับ ก็จะมีวันว่าง แบบที่ว่าเราไม่ได้ plan มาก่อน คือเหมือนกับว่ากองละครเขาไม่ถ่ายอะไรเงี้ยครับ เราถึงจะรู้ว่าเราว่าง ซึ่งบางวันมันก็อาจจะไม่ตรงกับเขาอะไรเงี้ยครับ ก็จะเจอกันบ้างครับ
เขามีน้อยใจไหมครับที่แบบงานไม่ค่อยเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้นะครับ ก็เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่เหมือนเขาเองก็ยุ่งกับการถ่ายหนังอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
มีให้คำแนะนำอะไรกับเขาไหมครับเพราะว่าเขาก็เล่นหนังด้วย
คือจริงๆเขาก็มีครูคนเดียวกันครับ เขาก็เรียน acting coach กับครูบิวเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
พอห่างๆไม่ค่อยเจอกันรูปคู่ก็ไม่ค่อยลงน้อยลงน้อยลง
ก็ เอ่อก็ไม่ได้เจอกันก็ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับ ไม่มี
นี่จะมีจัดทริปหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ทำไมอะครับ <laughs> ทำไมดู suspicious มากเลยอะ
จะมีจัดทริปหรืออะไรไปร่วมกันอย่างนี้ไหมครับ
ก็หวังว่านะครับ หวังว่าหวังว่าจะว่างไปอะครับ
ได้แทนแฟน
มี plan
ได้วางแผนไว้บ้างไหม
อ่าจริงๆก็จริงๆมีทริปหนึ่งที่ไปกับพวกเป็กพวกพิษอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงปลายปี แต่ก็ไม่รู้ล่มหรือเปล่า
ไปที่ไหนกันคะ
<laughs> โอ้ยไป ไปแถวโซนยุโรปอะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากครับก็ให้เพื่อนเพื่อนเขาเป็นคนจัดการครับ
อ่าล่าสุดที่โทนี่จัดนี่เห็นไปเป็นงานอะไรยังไงครับ
เป็นงานของ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะ เอ็กซ์ ครับเป็นเครื่องสำอางที่มาจากนิวยอร์กครับเขาเขาให้เราไปเอ่อเล่นดนตรีวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือเราก็ เราก็เขินนะถ้าเกิดไปร้อง lip sync หรือว่าไปเปิด backing track แล้วร้องอะไรเงี้ยเราก็เลยชวนเพื่อนไปฟอร์มวงกันเล่นๆซ้อมกันประมาณสองวันแล้วก็ไปเล่นที่งานอะไรเงี้ย
แฟนคลับชอบไหมคะ
ก็หวังว่าจะชอบนะครับแต่ว่ามันก็มี moment ที่เราแบบลืมเนื้อเพลงบ้างร้องเพี้ยนบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมครับตอนนี้จะมีโอกาสแบบออกซิงเกิลอะไรอย่างนี้ไหมพี่โทนี่หรือว่า
<laughs> ถึงขั้นนั้นเลยครับผมว่าไม่มีครับ
อืม
<laughs> ไม่น่าจะมีครับ
แล้วอยากจะแบบจัดแบบ meet and greet แฟนคลับของเราร้องเพลง
โอ้ยก็อยากจะจัดนะครับเพราะว่าคือเราก็คิดไว้หลายรอบแล้วช่วงวันเกิดอะไรเงี้ยครับแต่ว่ายังไม่มีมันยังไม่มีสถานที่ที่เหมาะสมแล้วก็เอ่อเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรด้วยแต่ตอนนี้เราเรารู้สึกว่า เราติดใจการร้องเพลงให้แบบเล่นเล่น entertain อะไรเงี้ยสนุกครับก็คิดว่าน่าจะมีครับ
อาจจะเป็นการแบบชวนแฟนคลับมาร่วมร้องพงร้องเพลงอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ขอร้องก่อนแล้วกันสักห้าเพลงอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็ให้ค่อยให้แฟนคลับร้องอะไรเงี้ยครับ